สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ พรีวิวก่อนเกมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบลิเวอร์พูลเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดฟอร์มยังคงย่ำแย่กับการชนะไปเพียงเกมเดียวและเสมอไปอีกสองส่วนที่เหลือแพ้รวดนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลโดยเกมล่าสุดก็บุกไปโดนเบอร์ลี่ยำเละเทะห้าประตูต่อศูนย์รั้งบ๊วยของตารางมีเพียงห้าคะแนนจากการลงเล่นสิบสี่เกมห่างจากโซนปลอดภัยอยู่สี่แต้มด้วยกันขณะที่ลิเวอร์พูลฟอร์มยังคงยอดเยี่ยมในช่วงหลังแม้เกมล่าสุดต้องหืดจับสุดๆกว่าจะแซงเอาชนะฟูแล่มมาได้แบบสุดมันสี่ประตูต่อสามขยับขึ้นมาเป็นรองจ่าฝูงกับการมีสามสิบเอ็ดคะแนนห่างจากอาร์เซนอลทีมอันดับหนึ่งอยู่ เพียงสองแต้มเท่านั้นความพร้อมก่อนเกมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมของพอลฮิกกินบอททอมจะไม่มีชื่อของจอร์จบันดอกคริสบาแชมริอานรูเตอร์ทอมเดวิสจอห์นอีแกนและนอริงตันเดวิส ในเกมนี้แน่นอนแล้ว เนื่องจากยังมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนทั้งหมด ส่วนในรายของโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่ยังคงติดโทษแบนไม่สามารถมีส่วนร่วมในเกมนี้ได้เช่นกันคาดการ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดผู้รักษาประตูโฟเดนแฮมกองหลังโบเกิลโรบินสันซัสตี้กองกลางอาเมดฮอซิตนอร์วูดเฟร็ดโทมัสกองหน้าแม็กอาร์ตี้อาเชอร์ ฮาเมอร์ความพร้อมก่อนเกมลิเวอร์พูลทีมของเยอร์เก้นคล็อปไม่สามารถเรียกใช้งานสเตฟานไบเซติส ติอาโกอันคันทาราแอนดี้โรเบิร์ตสันอลิสันเบเกอร์และดิโอโกโจตาในเกมนี้แน่นอนแล้ว เนื่องจากอยู่ระหว่างการพักรักษาตัวแถมจะหมดสิทธิ์ใช้งานโจเอลมาติดที่บาดเจ็บ จากเกมนัดล่าสุดจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไปอีกด้วยคาดการ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงลิเวอร์พูลผู้รักษาประตูเคเลเฮอร์กองหลังอเล็กซานเดอร์อาร์โนลโคนาเต้ฟานไดซิมิคาดกองกลางโซบอไซเอนโดแม็กอลิสเตอร์กองหน้าซาลา กักโป ดิอาสคาดการความเป็นไป และผลการแข่งขันลิเวอร์พูลยังรักษาผลงานที่ดีเอาไว้ได้แต่ในเกมล่าสุด พวกเขาเกือบเอาตัวไม่รอดจากกอการต้องเหนื่อยและยิงแซงเอาชนะฟูแลมมาได้อย่างหวุดหวิดสี่ประตูต่อสามขณะที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดฟอร์มออกทะเลไปไกลชนิดที่หากใครได้ดูคงคิดว่าเป็นทีมจากลีกรองที่รุกก็ไม่ได้รับก็ไม่เอาจนสุ่มเสี่ยงกับการตกชั้นสุดๆหลังผ่านสิบสี่เกมแรกรูปเกมแน่นอนว่าจะเป็นทีมเยือนที่น่าจะพับสนามบุกเข้าใส่อยู่ฝ่ายเดียว ส่วนเจ้าบ้านจะถอยมาตั้งรับและรอโอกาสในการสวนกลับแม้ว่าเกมล่าสุดจะแสดงให้เห็นแล้วว่าแผงหลังของลิเวอร์พูลดูจะมีปัญหาเรื่องการรับมือกับบอลโยนแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเกมนี้เชฟยูไนเต็ดจะอาศัยจุดนี้เล่นงานคู่แข่งได้หรือไม่เพราะแนวรุกของพวกเขาก็อาการหนักไม่แพ้กันแต่ที่แน่ๆคือหลังบ้านของทัพดาบคู่จะต้องเจองานหนักกับเกมบุกอันดุดันและหลากหลายของหงแดงอย่างแน่นอนซึ่งเกมนี้น่าจะไม่มีอะไรพลิกโผที่ผู้มาเยือนคงจะบุกมายำใหญ่เรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้สำเร็จในที่สุดคาดการผลการแข่งขันเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อลิเวอร์พูลศูนย์ประตูต่อสี่ เจอหงทันที ดาบคู่ดึง ไวเดอร์หวนคุมทีมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดยืนยันการปลดพอลเฮกกิ้งบอททอมออกจากตำแหน่งกุนซือของสโมสร เป็นที่เรียบร้อย และเลือกคริสไวเดอร์กลับมาคุมทีมอีกครั้งเฮกกิ้งบอททอมถูกแต่งตั้งมาสานงานต่อจากไวเดอร์ในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด และช่วยให้ทีมจบรองแชมป์ในแชมเปี้ยนชิพเลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ลีกสำเร็จอย่างไรก็ตามความพ่ายแพ้ต่อเบอร์ลี่คู่แข่งหนีตกชั้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้ชะตาของเฮกกิ้งบอททอมต้องจบลงเพียงแค่นี้ปัจจุบันเชฟฟิลด์รั้งบ๊วยของพรีเมียร์ ลีกโดยเก็บชัยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวจาก สิบสี่ นัดและมีเพียงแค่ ห้า คะแนนเท่านั้นแล้วพวกเขาก็หาคนมาแทนที่ได้ทันทีด้วยการดึงไวเดอร์กลับมารับตำแหน่งเดิมอีกครั้งมอบสัญญาให้จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า คริสมองบวกเป็นอย่างยิ่งว่าเขาจะเซฟฤดูกาลของเราได้เขาไม่ได้คิดว่ามันง่ายหรอกนะแต่เขาคิดว่าเป็นไปได้ปรินซ์อับดุลราเจ้าของทีมให้สัมภาษณ์พอเห็นตารางคะแนนแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นปีที่พิเศษมากเป็นปีที่ตารางคะแนนประหลาดมาก ดังนั้นมันยังเพิ่งช่วงแรกๆฤดูกาลยังอีกยาวไกล และเรามีโอกาสที่จะทำตามเป้าหมายของเราการแต่งตั้งไวเดอร์ยังเกิดขึ้นทันเวลาสำหรับการพาดาบคู่เปิดรังเหย้าลงสนามพบกับลิเวอร์พูลในเกมพรีเมียร์ลีกคืนนี้หงเสียวอีกเปาชาฮูเปอร์ลงตัดสินคืนนี้ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าลิเวอร์พูลอาจจะไม่เสริมแข้งหน้าใหม่ ในช่วงตลาดเดือนมกราคมแม้ว่าจะถูกโยงเรื่องหากองหลังเข้ามาเพิ่มก็ตามหงแดงเพิ่งเสียโชแอลมาติดที่เจ็บบอลเข่าจากเกมล่าสุด ที่ชนะฟูแล่มสี่ประตูต่อสามในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งทางเจอเกนคล็อปยอมรับว่าอาการดูไม่ดีและอาจจะต้องใช้เวลาพักรักษาตัวนานทีเดียวอย่างไรก็ตามทางฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุว่าคล็อปอาจจะไม่เข้าสู่ตลาดในช่วงหน้าหนาวซึ่งการซื้อแข้งใหม่เข้ามาเพื่อแก้ไขปัญหาชั่วคราวไม่ใช่แนวทางของกุนซือชาวเยอรมันอยู่แล้วปัจจุบันนอกจากเฟอร์จิลฟานไดแล้วทีมยังมีอิบราฮิมาโกนาเต้กับโจโกเมส ที่เพิ่งได้ออกสตาร์ตตัวจริงคนละห้าเกมเท่านั้นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้พร้อมกับมีจาเรลควอนซาดาวรุ่งที่ลงเล่นไปเพียงหนึ่งร้อยสิบหกนาทีเท่านั้นสำหรับลิเวอร์พูลเสียไปสิบสี่ประตูจากสิบสี่เกมในซีซั่นนี้น้อยที่สุดเป็นอันดับสองของลีกรวมกับนิวคาสเซิลโดยมีอาร์เซนอลสิบเอ็ดทีมเดียวเท่านั้นที่เสียน้อยกว่าโดยเกมถัดไปทีม เตรียมไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในคืนวันนี้หงอาจไม่เสริมแข้งใหม่ตลาดมกราคมฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าลิเวอร์พูลอาจจะไม่เสริมแข้งหน้าใหม่ ในช่วงตลาดเดือนมกราคมแม้ว่าจะถูกโยงเรื่องหากองหลังเข้ามาเพิ่มก็ตามหงแดงเพิ่งเสียโชแอลมาติดที่เจบอลเข่าจากเกมล่าสุด ที่ชนะฟูแล่ม สี่ถึงสาม ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งทางเจเอเกนคล็อปยอมรับว่าอาการดูไม่ดีและอาจจะต้องใช้เวลาพักรักษาตัวนานทีเดียวอย่างไรก็ตามทางฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุว่าคล็อปอาจจะไม่เข้าสู่ตลาดในช่วงหน้าหนาวซึ่งการซื้อแข้งใหม่เข้ามาเพื่อแก้ไขปัญหาชั่วคราวไม่ใช่แนวทางของกุนซือชาวเยอรมันอยู่ นานแล้ว ปัจจุบันนอกจากเฟอร์จิลฟานไดแล้ว ทีมยังมีอิบราฮิมาโกนาเต้กับโจโกเมส ที่เพิ่งได้ออกสตาร์ตตัวจริงคนละ ห้า เกมเท่านั้นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้พร้อมกับมีจาเรลควอนซาดาวรุ่งที่ลงเล่นไปเพียง หนึ่งร้อยสิบหก นาทีเท่านั้นสำหรับลิเวอร์พูลเสียไป สิบสี่ ประตูจาก สิบสี่ เกมในซีซั่นนี้น้อยที่สุด เป็นอันดับ สอง ของลีก รวมกับนิวคาสเซิลโดยมีอาร์เซนอลทีมเดียวเท่านั้นที่เสียน้อยกว่าโดยเกมถัดไปทีม เตรียมไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในคืนวันพุธนี้คอมพิวเตอร์ทำนายเรือแชมป์ผีหลุดที่สิบเปิดคอมพิวเตอร์เบสซี่ของ Betting Expert ทำนายตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาลนี้ โดยทีมที่จะเข้าไปคว้าแชมป์ไปครองคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลุดไปไกลถึงอันดับที่สิบ การวิเคราะห์ของเบสซี่คำนึงถึงผลการแข่งขันทั้งหมดของฤดูกาลที่แล้วในทุกรายการ ช่วงปรีซีซั่นและผลงานในฤดูกาลปัจจุบัน จากการคำนวณล่าสุดพบว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะรักษาตำแหน่งแชมป์สำเร็จ โดยมี แปดสิบสาม คะแนนน้อยกว่าฤดูกาลที่แล้ว หก แต้ม ส่วนรองแชมป์เป็นอาร์เซนอลอีกครั้ง อันดับ สาม เป็นลิเวอร์พูล ในขณะที่นิวคาสเซิลสามารถจบท็อปโฟร์ได้แบบเดียวกับเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จบอันดับ สาม ถูกวิเคราะห์ว่าจะหลุดไปไกลถึงอันดับที่ สิบ ของตาราง ซึ่งเป็นอันดับแย่ที่สุดของสโมสรในการเล่นพรีเมียร์ลีกเลย โดยผลงานแย่ที่สุดของพวกเขาคืออันดับ เจ็ด ส่วนเชลซีถูกคำนวณว่าจะจบอันดับที่ หก เหนือกว่าสเปอร์สที่อยู่อันดับ เจ็ด ส่วนอันดับที่ ห้า เป็นของแอสตันวิลล่าด้านเอเวอร์ตันที่โดนตัดคะแนนจะรอดตกชั้นสำเร็จโดนทีมตกชั้นคือ สาม ทีมน้องใหม่ที่เลื่อนชั้นขึ้นมาทั้งเบอร์ลี่ ลูตันทาวน์และเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ด สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ